กราบสวัสดีผมโนจาก ZoomCamera ครับวันนี้ครับผมอยู่กับเจ้าสิ่งนี้ครับที่วางอยู่ตรงหน้าของผมนะครับนั่นคือในส่วนของ DJI mini 3 วันนี้จะมา unbox ให้ดูครับเดี๋ยวเราจะมาดูซึ่งชุดผมที่ผมได้มาก็จะเป็นชุดแบบ RC Pro พร้อมกับ Fly More Combo นะครับก็คือจะมีแบตมีอะไรเสริมเพิ่มเติมอยู่ในนี้ด้วยเราจะมาดูกันครับว่าชุดนี้มีอะไรบ้างโอเคเปิดเลยมีการเปิดขึ้นมาอยู่แล้วเล็กน้อยกล้อง2พร้อมนะฮะ
พร้อมครับ
พร้อมนะฮะโอเค เราก็จะเทออกมาเลย เทออกมานะครับ นี่แน่ เทออกมาแล้วเรียบร้อยถุงเราไม่สนใจเปิดขึ้นมาทางด้านนี้ฟิว
กล่องคุ้นๆเดิมเนาะ
เหมือนเดิมแต่ว่า เหมือนจะใหญ่กว่าเดิมหน่อยนึงนะ
อ่า
ใหญ่กว่าเดิมหน่อยนึงหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าจริงๆมัน ชุดก่อนหน้านี้ไอชุดที่เป็นตัวมินิ3 Pro เนี่ยนะครับมันไอพวก Fly More Combo มันมาทีหลังแต่ตอนรอบนี้มาพร้อมกันหมดนะนี่มาแบบนี้เลยแกะออกปุ๊บออกมาเปิดขึ้นมา นี่เพราะมันมาพร้อมอย่างนี้ยังไงล่ะ ดูสิมันมาพร้อมกระเป๋าแบบนี้ นะ นะครับผมแกะ
ถือว่าดีนะมีเคสโอ้ดีดี
ออกมาใช่ ก็เป็นกระเป๋าแบบของเหมือนตัวนั้นแหละเหมือนตัวของมินิ3
อ่า
Pro แหละนะครับเป็นกระเป๋าแบบเดียวกันเลยนะ นี่ แบบนี้นะครับผมนี่กระเป๋าแบบนี้นี่มีลวดลายสวยงามนะกระเป๋าดีนะกระเป๋าดีคือพื้นผิวของกระเป๋าเนี่ยดีมากผิวของกระเป๋าดีมากวัสดุดีนะครับซิปเป็นแบบซิปกันน้ำนะ นี่ซิปกันน้ำ เปิดออกมาเราก็จะเจออะไรแบบนี้นะครับ จะหยิบออกมาให้ดูทั้งหมดเลยแล้วกันตั้งแต่ตรงนี้เลยตรงนี้มีอะไรบ้างออกมาวางไว้ก่อนนะครับ วางไว้ก่อนอันนี้กันชื้นเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรแล้วข้างบนนะครับช่องข้างบนเนี่ยอย่าลืมเปิดบางคนถามพี่ทำไมของผมไม่มี ไอ้นั่นไอ้นี่เลยนะครับลองเปิดในนี้ดูก่อนนะ นะครับผม ตัวนี้แน่นอนว่ามันคือโดรนแน่ๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นรีโมทนะครับ รีโมท ฝั่งนี้ไม่มีอะไรแล้วเป็น กันชื้นนะครับกันชื้น อันนี้น่าจะเป็น start guide นะครับ Quick Start Guide คู่มือพร้อมกับสายเชื่อมต่อนู่นนี่นั่น ทางฝั่งนี้นี่มาแล้วนะครับผมทางฝั่งนี้อันนี้ผมขออนุญาต เอาเก็บเลยแล้วกันนี่มันจะเป็นแบบนี้ข้างในนะครับก็จะมี partition วางไว้ทุกอย่างจะอยู่ในนี้ได้แบบสมบูรณ์แบบนะครับ นี่แบบนี้นั่นเองก็มีผิวมีเผลอะไรสวยงามนะ ประมาณนี้นะครับผมขออนุญาตผ่านตัวนี้ไปก่อนนะครับ ฟึบทีนี้เรามาดูกันที่ ของที่เราได้มานะครับเอาที่มันดูง่ายๆก่อนแล้วกันอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของใบพัดนั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของใบพัดมีมาทั้งหมดเนี่ยเท่านี้เลยกี่ชุดเนี่ยอันนี้ชุด A A B A B AB นะครับนี่ AB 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 นะครับแบบนี้2ใบ2ใบก็คือ เปลี่ยนหน้าหลังได้1ครั้งแหละ แล้วก็แกะออกมาที่โดรนเลยแล้วกันนะครับ ที่โดรนออกมาเนี่ยก็จะมีในส่วนของ ตัวโดรนอันนี้ผ่านออกไป ตัวโดรนโอ้ มินิ3อ๋อรอบนี้ มีล็อกใบพัดมาให้ด้วยนะครับ
เออใช่ใช่รอบก่อน
มีล็อกใบพัดมาให้ด้วย
ใช่รอบก่อนรู้สึกจะไม่มีนะ
ไม่มีหรือเปล่าจำไม่ได้ <laughs> อ่ะแบบนี้นะ รูปร่างหน้าตาก็เหมือนตัว3 Pro เลยแต่ว่าสิ่งที่เห็นชัดๆเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะออกมาแงะออกมาให้มันเต็มที่ก่อนกลางออกมาก่อน นะครับ ปึ้มแบบนี้ ขนาดเท่าเดิมเลยนะครับ249 กรัมเหมือนเดิม แบต ก็เหมือนเดิม อยู่ในนี้แล้ว1ก้อนนะครับ เห็นเนาะ
ขอดูแบตหน่อย
นี่ แบตอยู่ในนี้แล้ว1ก้อนขนาดเท่ากันนะ
อ่า
อยู่ตรงนี้แล้ว1ก้อนขนาดเท่ากันนะครับ ด้านหลังแน่นอนมันก็จะมีช่องใส่การ์ดช่อง เสียบ USB Type C นะครับอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับเหมือนเดิมนะครับไม่มีแบตสักกระติดเดียวเลยนะครับ มีอะไรอีกใบพัดก็ปกตินะครับเหมือนกันเลยนะครับขนาดเท่ากันแต่สิ่งที่แตกต่างนะครับก็คือเซ็นเซอร์นั่นเอง เซ็นเซอร์นั่นเอง ผมถอดไอ้ตัวนี้ออกนะครับในส่วนของตัวกันตัว gimbal นะครับ ตัวเคสกัน gimbal ออกไปนะครับ เราจะเห็นว่าจะมีเซ็นเซอร์ข้างล่างนะครับ เซ็นเซอร์ข้างล่างเพื่อลงจอดมีทุกตัวอยู่แล้วนะครับแต่ตัวนี้ข้างบนนี้ไม่มีนะครับไม่มีเซ็นเซอร์นะเป็นแบบเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำเป็นมีตัวตะแกรงอะไรเป็นเหล็กๆแหละเป็นโลหะแปะไว้ข้างในแทนซึ่งแน่นอนว่า
อืมอืม อ่า
อ๋อมันทะลุได้ด้วยนะถ้ามองส่องจริงๆอ่ะไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่าคือถ้ามองส่องจริงๆอ่ะมันทะลุเข้าไปข้างในด้วยแสดงว่า
เออพอเห็นอยู่พอเห็นอยู่
ใช่แสดงว่ามันรับลมข้างในได้คือรับลมเข้าไประบายความร้อนตัวเครื่องได้นะครับ นี่ก็คือมีการรับลมระบายความร้อนตัวเครื่องจากตรงนี้เข้าไปได้ นะแล้วไประบายออกตรงไหนวะเนี่ย อ่ะเอาคงตรงนี้หรือเปล่านี่ป่ะ
อ่ะขอดูหน่อย
นี่ป่ะ ไประบายออกตรงนี้นี่
อาจจะใช่นะอันนี้สองด้านอ่า
ระบายออกตรงนี้นะครับแน่นอนก็ค่อนข้างชัดหรือว่าตามช่องพวกนี้ก็ระบายออกได้เหมือนกันนะ ก็ดีนะครับแต่ว่าก็จะไม่มีเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังเหมือนตัวเก่าตัวเก่าก็จะมีเซ็นเซอร์หน้าแล้วก็เซ็นเซอร์แบบเยื้องๆบนล่างคือมันเป็นองศาของเขาอะที่มันเก็บองศาได้ค่อนข้างกว้างก็ไม่มีมาให้นะครับเพราะฉะนั้น
อ่า
ตัวนี้ไม่มีเซ็นเซอร์นะครับพูดง่ายๆว่าไม่มีเพราะว่าข้างล่างมันเป็นเซ็นเซอร์ของลงจอดอยู่แล้วนะส่วน ด้านหน้าเนี่ยนะครับ gimbal ก็เหมือนเดิมเนาะไม่มีอะไรนะครับ ส่วน gimbal เนี่ยก็ไม่มีอะไร remove before use แน่นอน ต้อง remove อยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้ตัวโดรนไว้วางไว้นี่ก่อนแล้วกันนะตัวโดรนวางไว้นี่ก่อนนะ ทีนี้ถัดมาไปที่ รีโมทแล้วกันนะครับ ไปที่รีโมท ใกล้ๆมือนะครับ เปิดมาเจอรีโมท
อืม
อันนี้วางไว้จะได้รู้ว่าเป็นของอะไร รีโมทแบบนี้นะครับ นี่มีจอมาให้นะครับ มีจอมาให้
จอที่ใช่ปลาฉลามไหมครับ
ใช่ครับ จอไม่ใช่อันนี้เป็นจอผักกาดนะครับ เอาไว้กิน <laughs> ผักกาดจอนะครับ โอเค เหมือนเดิมมีก้านนะครับ อยู่ด้านหลังเอามาหมุนเหมือนเดิมนะถ่ายทันเนาะ
อืม ทันครับ
โอเค
เอามาเอามาชัดๆหน่อยอ่ะโอเค
นี่ก็หมุน
หมุนเข้าไปเสร็จปุ๊บ
กันเข้าไป
โอ้โห
นี่
เอาไว้ขับโดรนเสร็จปุ๊บเอาไว้เล่นฟีฟ่าได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เอาไว้เล่นเกมได้จะกดยิงตรงนี้อะไรกันเนี่ย
เออเรื่อง
ก็เหมือนในตัว 3 เลย3 Pro เลยนะครับ เหมือนใน3 Pro
อ่าใช่ใช่
แต่ทำไม แอบรู้สึกความรู้สึก ผิวสัมผัสอะไรเงี้ย อันนี้มันหนืดไอยางนี่มันหนืด
อ่าฮะ
รู้สึกว่ายางมันหนืดข้างล่างหนืดกว่า ส่วนไอผิวตัวเนี้ยก็จะมีความสากความทรายกว่าด้วยอันนี้รู้สึกไปเองหรือเปล่าหรือไม่แน่ใจ แต่ว่าน่าจะไม่ได้รู้สึกไปเองเพราะเรามีอีกอันหนึ่งอันนี้ตัวใหม่ตัวเก่าอันนี้3
อืม อ่า
Pro
อ่า
เอ๊ะ
ใช่ไหม
มันต่างกันนิดเดียว
นิดเดียว
นะลองจับนะลองจับ
สมมติ
นะลองถูดูถูหัวมันดู
ตัวไหนตัวนี้นะอันนี้ตัวใหม่นะอันนี้ตัวใหม่
นะลองถูดู
อันนี้ตัวใหม่ อันนี้สักสักนิดนึง
อันนี้ก็สากแต่ว่ามันไม่เหมือนกันเหมือนมันอันนี้สากน้อยกว่าปะ
เออ น้อยกว่า
ใช่ไหม
น้อยกว่า
ส่วนอันเนี้ย
อันนี้สักเยอะกว่า
และอันเนี้ยข้างหลังอ่ะนะลองจับยางข้างหลัง
จับ
ยางข้างหลังเนี่ย
เดี๋ยวนะอันนี้
ไอตัวยางเนี่ย
อันเก่าหรือใหม่
อันนี้ใหม่
อันนี้ใหม่
มันจะสากกว่าปะสากไหม
อันนี้ตรงยาง จิตอันนี้สากอ่ะ
อันนี้สากอันนี้
อันนี้สากอันนี้ตัวเก่า
หรือมันของใหม่วะ
อาจจะมีส่วนแต่รู้สึกว่าอันเนี้ยไม่รู้นะความรู้สึกคิดไปเองไหมว่าไอเนี้ยรู้สึกแอบหนากว่า
หรือของใหม่วะ หนากว่าใช่ไหม
ตรงตัวผิวสัมผัสยางอ่ะเออมีความแบบ
คุณท็อปไหนๆมึงมาแล้วมึงลองจับดู
เพราะถ้างั้นก็
คุณรู้สึกความแตกต่างไหม
ถ้าจะมึงก็ไม่ต้องมีคุณก็ได้พี่
มึงคุณนั่นแหละ คุณจับดูคุณรู้สึกมีความแตกต่างกันไหมผิวสัมผัส เล็ก
ไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย
เอาเลย
มันต่างกันเหรอ
ตรงยาง
นิดเดียว
ไม่ค่อยรู้สึกอ่ะ
ไม่ได้รู้สึกแสดงว่าไม่ต่าง
อ่า แต่ว่าตัวผิวอ่ะคุณลองมาจับตัวผิว
ที่ผิวตัวนี้ดู ถูดูต่างกันไหม
ไม่ต่างอ่ะ
นิดนึงของน้ารู้สึกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
รู้สึกดีนิดเดียว
อาจจะเป็นเพราะว่า
ไม่รู้สึกเลยครับคุณผู้ชม
อาจจะเป็นเพราะว่ามันแกะใหม่แกะกล่องส่วนหนึ่งด้วย
อาจ
อาจจะใช่อาจจะใช่
จะไม่รู้ แต่ว่ามันไม่ใช่สาระสำคัญหรอกเรามาเถียงเรื่องอะไรกันในบ้าบอก่อนแล้วกัน โอเคมันก็ โดยรวมเนี่ยมันก็จะเนี่ยถ้าดูนะครับ2อันเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ
เนี่ยไอเซนเซอร์ข้างบนเนี่ยเห็นไหม
อ่าอ่า
เนี่ย อันนี้เป็นเซนเซอร์เป็นกล้องเลยเป็นเซนเซอร์นะครับเป็นเซนเซอร์ไม่ใช่เป็นกล้องเป็นเซนเซอร์ข้างบนนะครับไอตัวนี้ไม่มีเซนเซอร์ถ้าด้านหลัง
เอา อ่า
ก็มีไอตัว3 Pro มีเซนเซอร์ไอตัวนี้ไม่มีเซนเซอร์นะ
อ่าฮะ
แบบนี้แล้วก็อันนี้ออกกลมๆนะอันนี้ออกเหลี่ยมๆนะครับอันนี้ออกเหลี่ยมๆนะแต่ว่าโดย
อ่า
body เนี่ยมันเหมือนกันแหละ
ขายเดิมอ่าขายเดิมขายเดิม
มันเหมือนกันแหละเพราะว่าแบตก็ใช้แบบเดียวกันได้นะครับ
อ่า
โอเคจบไปกับอันใหม่อันเก่านะครับ อ๋อเซนเซอร์ข้างล่างดูแบบดูดีกว่าเยอะเลย
อ่าไหนขอเอาตัวเก่าก่อนตัว
ดู นี่ตัว3 Pro 3 Pro
อันนี้กลมนะแล้วอีกด้านหนึ่งปึ๊บ
นี่ 3 Pro อันนี้ 3ธรรมดาเห็นไหม
โอ้อันนี้ชัดอันนี้ชัดเลยเห็นชัดมากเลย
เซนเซอร์ด้านล่างดูอันนี้ดูดีกว่าเยอะเลยว่ะ หรือว่าเขาเทคโนโลยีใหม่เลยทำให้มันเล็กลงได้
ไม่รู้อ่ะ
เอาเฮ้ยมึงจะหาอะไรตรงนี้ละคุณ
ตัวนั้นตัวนั้นหน้ามันเท่กว่า
เฮ้ย ตัวไหนตัวนี้อ่ะ
ตัวนั้น
ใช่ไหมมันดูมีความเหลี่ยมแล้วก็มี
ดู มีความเท่ใช่
รูข้างใน
อันนั้นมันหน้ากบอ่ะ
ใช่ใช่
อันนี้หน้ากบใช่ไหม
ใช่
โอเคแล้วแต่คนชอบส่วนตัวผมเฉยๆไม่ต่างดูที่ฟังก์ชันนะโอเค
อ่า
เพราะฉะนั้นตัวนี้ออกมาเนี่ยมันก็จะถูกกว่าตัวนู้นแน่นอนแล้วก็สเปคเนี่ยก็อาจจะมีความใกล้เคียงกันบางอย่างแล้วก็มีการตัดบางอย่างออกไปแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวรุ่นที่ราคาถูกกว่านั่นแหละนะประมาณนี้นะครับ รีโมทเหมือนกันแน่นอน เหมือนกันเด๊ะนะครับ
เหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนกันข้างหลัง ก็เหมือนกัน
สีรู้สึกสีตัวใหม่จะสว่างกว่านิดนึงตรงโชเฉดสีเทาอ่ะ
ก็อาจจะสว่างกว่าแต่อันนี้ไม่รู้ว่ามันผ่านการขี้มือใครมาแล้วหรือเปล่าไม่รู้เราเลิกสนใจเรื่องนี้ดีกว่าเพราะว่ามันวัดอะไรไม่ได้เลยเพราะว่า
อ่า
มันไม่ได้ออกมาใหม่ๆทั้งคู่นะโอเค
โอ โอเค
ทีนี้ มีอะไรอีกนะครับ รีโมทพวกนี้เราก็เคยเปิดให้ดูแล้วนะครับอันนี้นะครับทีนี้ถ้าเป็นชุดนี้นะครับชุด RC Pro บวก Fly More Combo เนี่ยนะครับมันจะมีตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ ตัวแบตเตอรี่นะครับมันมีแท่นชาร์จมาให้เท่ากับตัวรูนะครับแล้วก็มีแบตมาให้ เท่ากับตัวรูคืออะไรมีแท่นชาร์จมาให้3รู
เข้ากับตัวรู
เท่ากับตัวแบตพูดอะไรของกูอะ ส่วนแบต2ตัวที่คาอยู่ในแท่นชาร์จนี้นะครับมันจะเป็นถ้าเป็นชุดนี้นะมันจะเป็นแบตตัวที่เป็น
อืม
ตัวแบตเตอรี่พัดอะตัวที่มันสามารถบินได้นานขึ้น ข้างกล่องเขาเขียนไว้บอกเลยว่าตัว แบตเตอรี่พัดเนี่ย51 มิลนะครับก็คือ51นาทีเนี่ยมี2อันก็คือ2ตัวนี้ส่วนไอตัวที่ติดอยู่ในนี้นะครับจะเป็นตัว38นาทีนะครับผม นี่แบบนี้ นี่ไอตัวที่ชาร์จเนี่ยมันดีอย่างนึงนะคือมันเป็นได้ทั้ง in ทั้ง out คือคุณสามารถชาร์จมันด้วย หรือว่าคุณจะเอาตัวเนี้ย ไปชาร์จมือถือได้ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับชุดที่มันเป็นชุดแบบต่อกับมือถือแล้วมือถือใกล้แบตหมดหรือว่าไอ้รีโมทใกล้แบตหมดอะไรเงี้ยเราสามารถต่ออันเนี้ย ไปชาร์จมือถือได้เพื่อฉุกเฉินอะไรเงี้ยนะประมาณนั้น ในกล่องเนี่ยไม่มีอะไรแล้วแหละเหลือแค่นี้เหลือไอ้ตัวสาย ซึ่งก็ไหนๆก็เปิดแล้วก็เปิดให้ดูเลยแล้วกัน เปิดให้ดูเลยละกันนะจ๊ะ นี่ เป็นสาย C to C นะครับC to A A to C A to Z
B C D E
A B C D E นะครับ ได้สาระอะไรจากคลิปนี้ แล้วก็มีในส่วนของไอ้ตัวนี้ให้ด้วยไขควงนะครับ
ไขควง
อ๋อโทษภาษาไทยไม่แข็งแรง
โอ้โหคนละความหมายเลย
นี่คือไขควง ข้าพเจ้ามีนามว่าไขรู โอเคก็เอาไว้หมุนไอ้นี่อะไรล่ะหมุนไปเปลี่ยนใบพัดกลับเข้าสู่บทจริงจังเฉย ก็คือเอาไว้หมุนใบพัดเวลาที่เราต้องการเปลี่ยนใบพัดนะครับโอเคอันนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นแมนนวลนะครับ100 กว่าภาษาอยู่รวมอยู่ในนี้นะครับไม่
มีถึงร้อยเลยเหรอ
มีผู้เล่นก็เป็น manual quick manual quick guide quick start guide โอเคนี่แหละครับนี่ก็คือทั้งหมดที่อยู่ในกล่องของตัวนี้นะครับเราก็จะเห็นว่ามันมีหลายชุดด้วยกันตามที่บอกไปนะครับใครสนใจก็สั่งจองได้ที่ZoomCameraส่วนรีวิวเดี๋ยวมาแน่นอนนะครับหรือเปล่าวะ ไม่มาปะวะ
ไม่รู้
คือรีวิวเนี่ยไม่แน่ใจว่ายังไงเดี๋ยวขอดูก่อนเพราะว่าจริงๆตัวนี้มันเป็นตัวที่ไม่ได้ต่างกับตัวนี้มากนะครับมีการถอดสเปคถอดเซนเซอร์ออกไปอะไรเงี้ยซึ่งไอการเปรียบเทียบหรืออะไรเงี้ยนะครับเราจะทำเป็นอัลบั้มเนี่ยโพสต์ใน Facebook ของเราอยู่แล้วก็ไปดูตรงนั้นได้แน่นอนว่าคุณก็จะเริ่มรู้ความต่างแล้วว่ามันต่างกันประมาณไหนนะประมาณนี้โอเคแต่ถ้ามีคนขอมาเยอะคอมเมนต์เยอะๆว่าโอ้อยากดูอยากดูจังเลยอะไรเงี้ยผมก็อาจจะไม่ขัดศรัทธาเขาได้ ถ้าเมนต์เยอะพอนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับไปรอดูแล้วกันว่ามันมีความต่างยังไงในเพจของZoomCameraครับโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับ กราบสวัสดีครับ บ๊ายบาย ครับ
ลองเทค10